สวัสดีทุกคนวันนี้มาพอกับน้องนางอีแล้วเนาะพอน้องนางกับดิงปิงนอนสลบฉลายดิงปิงปิงโอ้แม่ดิงปิงปิงหุยยทัพ่อมันตื่นเอิญซื้อมันมาถือวันนี้น้องนางสีพาทุกคนมาเบิ่งน้องนางเฮดเบียกซอยเมย์เนาะเบียกของน้องนางกะบ่มี่ยังร้ายเดี๋ยวน้องนางจังสีไทยเบิ่งเนาะตอนนี้เขากะทาเมย์มาตลาด มเมยเพิ่นได้ไปตลาดเพื่อซื้อเครื่องมาขายอยู่ตลาดแรกเนาะเมยจะขายเครื่องยามแรกเนาะประมาณหนึ่งโมงสองโมงเราก็ไปตลาดแรกตอนนี้เพิ่นไห้ไปซื้อเครื่องอยู่ตลาดเสาเนะาะจัาหน่อยเพิ่นก็นสีมาหาอดนเนาะเมกําลังสีมาเนาะแต่ตลาดตอนนี้น้องแนงกะถาเมมากจังสีได้เฮ็ดเบียกซอยเพิ่นเนาะเบียกน้องนงก็บุลาย น้องนางกะบอท่านได้มีเบ <Cock S 2> <tinc S 2> ียกอีกยังเนาะก็เลยเหตุเบียกซอยเมย์ไปก่อนเชื่อว่าน้องนางยังรอถาพาสปอร์ตอยู่นอกบอท่านเด๋วจกเถื่อพาสปอร์ตแล้วกไปแล้วเนาะน้องนางอยสิได้เดินทางขึ้นไปทํางานอยู่ที่ประเทศไทยแต่ว่าตอนนี้น้องนางกะรอถาอยู่คนว่ายังเป็นเดือนแดดน้องนางกะบอท่านได้มีเบียกอีกยังเนาะน้องนางกะสวยสิบีเแ็กเนาะเบียกเป็นเบียกไกลยังกะเบียกมากเวทเลยด้วยความันบอท่านเมียนท่างเฮาบอ แม่ก็ได้มาต,ตลาดแล้วเนาะเดี๋ยวเฮาขึ้นมาเอาอุปกรณ์การทำเบียรของเฮานี่มีเม็ดกับซ่านี่ว่าการะมัง <c oughs> อันการทำเบียรของเฮาก็คือตัดมะกระโผดเนาะซอมมะกระโผดแล้วก็ตม้ตมต้มแล้วแล้วก็เอาไปขายอยู่ที่ตลาดแต่วันนั่งเราต้องไปนั่งกับเพื่นอนนี่แต่เมย์ไปเนาะ ไปติดฮอกเอาหมอมาคา้วก็เตรียมเอาโพดโล่งตุม่มสุกแล้วฮอกก็เอาไปขายนี่จิ้เมเนมากระโผลที่ว่าแม่ไปซื้อมา กระโพกเลืองรัดว,ว่าตะไถ่แบบนี้เคอนว่าสออ้อมกระโพทเนาะแล้วก็เอาไปตุม่มนี่จะเป็นหม้อตุม่มมาเร็วงัวนหน่อยมาเร็วมาห้องห้าเมยมาเร็ว เน,น,น,น่อย่บนกระถาหมตัดไหนก็นเอาเปลือม,มันออกเนี่ยนี่นะคะตัดกดมัน นี่เนาะจะเป็นกระโพรบนี้ต้มต้มแล้วแล้วก็เอาไปขายอยู่ตลาดเนาะนี่เราไปขายยำเลงกระโพรหวานตัวนี้เป็นน้อยๆเนาะจะเป็นหมักซาลอยหมักซาลอยดีกว่าหมักซาลี่เงใหญ่จะเป็นักกระโพร คนเราเขาอื่มแบบนี้เนาะโอ้โหว่าคนไทยเส่ยงแบบนี้ ะทงสุดขายนะซ้อมแล้วเขากับใส่ทองใส่หมอเนาะตุ่มตุ่มประมาณหอดโนึงสุดเข้ามาเนี่ยหนึงสมว่าสมกักใส่สอบ เอาไฮไปทุงท่งกะทิ เียบร้อยเนาะแล้ว้องนางจะเอาไปใส่หมอ้อเลือกไม่นี่เอาไว้ให้งัวเนอะงัวมากมายเลยเปล่ากระปุก เต็มหมอเลยเนาะเราก็เอาฟาร์มอัดไวนะ้เนาะยถามันสุกจังไดเอาไปขายตลาดเนาะเรียบร้อยมีแต่ถ่าให้มันสุกเนาะเอาจังฉีดตักใส่สอบแล้วก็เอาไปตลาดไปตลาดแล้วเขาก็ไปใส่กลงขายกลงหนึ่งหาผ่นกีบเงินบาทเท่าไหร่ไหมคะท่านโอ้ท้องชิบเลย <laughs> บล่ <laughs> มีแจักมาท้องชิบเนี่ย ทั้งนึงชิพันเก็บตะกี้ท่องหาเดี๋ยวนี้มันขืนนั่นเลยชิพันเดี๋ยนี่มันถือจะได้เงินบาทเดี๋ยวจะได้เงินบาทชิพันถือจะได้บัตรมีแม่กับบดจ้าตองนั่กับบดจไปคล้ายน้ำเมลอมีแต่เมลไปมีแต่เห็ดซอยเลาอยู่เพื่อนมีแต่ต่มซอยเลาแล้วก็ตัดเอียงเรียบร้อยเนาะให้เราไปคล้ายตลาด แต่ยังหน่อแอนน้องนาคก็เคยไปน้ำแม่อยู่ที่หน llegar, grew, majesty, ึงซองเถื่อนเนี่ยแม่ก็บ่าบ่ให้ไปเป็นว่าตะกี้ก็หายไปน้ำดอาเนี่ยแล้วว่าบ่ให้ไปแล้ว่็น้าอายเขาแล้วบ้าหลุดไปคล้ายเครื่องน้ำน้าอายเขาแล้วบ่าแต่ไหนมากก็บ่ได้ไปน้ำเราเลยแล้วก็บ่ได้ยอยากไปแล้วแล้วก็บอกแม่มาเออไปคล้ายเครื่องตลาดซอยได้แล้วก็บ่แล้วก็บ่ให้ไปเดี๋ยนะแล้วก็บ่ได้คุมเขาว่าเออไปไปไปคล้ายเครื่องคงเราบ่กบอกเลบังคับเขานะว่าเออไปคล้ายเครื่องเรื่องนี้ไปคล้ายเครื่องเดือนนะเราก็เดี๋ยวแต่เฮห่ะนะ มีจักซีเขากะเห็ดซอยเล่าไปองนา่งคายเบิ้งพอเทาพอเทาได้อยู่เพื่อนร้านนี่เนาะอยู่ข้างเพื่อนลน้่งอย่างนี้แหละแล้วป่วยเรายางบ่ได้เราเขอบคื่อเราเขาทุกหนักกันเนาะมันเหื่อยเราซังตักซีเนี่ยแล้วป่วยแห้งเราเราก็อยู่กับเมียเราแล้วก็หลู่คนหนึ่ง ว้ยอปตรงนี่นอเม่ทาเมียเรานี่จะเบิ่งกันสองเท้าคนเนี่จะมาจะเลกนี่เนาะพอเทาแล้วนอนอวยวัดผู่นี้ครัดอยแฮลุกบ่ได้ใส่แต่เป็นเฟิร์ดเป็นเฟิร์ดกะโมมีแล้วเนาะนี่เดือดเพงื่อนเนาะ เห็ดเก่าหมากอ๋อเหอนเก่าเือนอยู่สีโดมันี่อยู่ตัวนั้นสีโดมเข้าก็ได้ซอยเห็ดหาเนาะเป็นเถื่อนหนึงสีหมมสังกะสีเบิดนี่จะข้นบั่นไก่เหอนเขี้ยงเนาะเคนซอยนี่เลยเนาะไม่เท่าได้อยู่กระปัวแบบดุเราดุล้วกับไปเห็ดเบี้ยไป่าสางจีหอดเดือนเนาะมันก็ได้ใส่กูมือเพนเพิร์ดกะเสืออยู่คู่มือแบบว่า ข้าป่วยนะข้าตรงในป่วยกันเงินสื่อเขาก็ยังบมีแต่อีตัวนั่งอยู่กับมีแต่ไทยบวานไทยเมืองเนี่ยเนาะงเป็นหาให้ปวดอะไรปวดหน่อยพอเท้าแล้วกะยางบ่ได้นนอนติดเตียงมีแต่อันเปลี่ยนเพนเพิร์ดหายมีแต่เมียนขี้เมียเงี้ยวอ่าการถูกยาเนาะเลื่อนทางหลังตอนนี้มากระโพดงจะสุกแล้วเดี๋ยวนั่งชิลลมาสิ ี่ก็เตรียมสีตักออกกนะันนะหัววันี้ตุม่มเกือบสองสมงแล้วเนะนี่ก็เป็นเวลาหนึ่งโมงครึ่งกับสองสมงตุ่มแต่สิเอ็ดมุ่นะความสุข เกียมจีไปตลาดแล้วนะเอากระโปรงขึ้นรถแล้วับไปตลาดเลยอลองซีมเบิงววในงามเป็นงามอ๋อมอืมวานขนาด ตอนนี้แม่พนกำะังขี่มาเกรฟุตนะเชี่ยม่งมากเขาไ่ดลึก โอเคจ้าน้องนางกับสีไปมาเขาก็เนาะน้องนางกับสีได้ปิดคลิปเพียงสนี้แหละเพราะว่าบ่มีไผจับเกอะให้น้องมทายหยาเพาะว่าค่าต่างกล่องน้องนางกับบ๊มีน้องนางตัวไหนจับเองเวลาน้องนางต่างกล่องน้องนางกับหาหมายหรือว่าหาตังมาตังนะมันอยากเนาะเดี๋ยวน้องนางกับสีได้ปิดคลิปเพียงเท่านี้แล้วเนาะขอบใจทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปน้องนางเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย